หน้าที่แม่ที่ดีที่สุดนะคะ ให้ทำวิธีนี้นะคะนี่อยากให้เอ่อคุณน้องพรทิพย์เนี่ยเข้ามาแบ่งของแพงๆเลยนะเนี่ยเป็นตัวอย่างเนาะเออ
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้คือผลลัพธ์จริงๆนะคะ จากอดีตก็คืออพี่พรทิพย์ไม่ได้ตื่นรู้ปัญญาก็จะไม่ไว้วางใจลูกเลย แล้วเราก็จะไม่รู้ด้วยว่าผลของการไม่ไว้วางใจลูกอ่ะมันมันมันเหนื่อยค่ะมันเหนื่อย
อืม มั่นใจ ใช่ มันเหมือนโซ่ที่ล่ามกันเนาะ
มันเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วก็เหนื่อยทั้งลูกเหนื่อยทั้งแม่ค่ะอันนี้คือแต่
อืม
พอพี่พรทิพย์ได้มาตื่นรู้ปัญญา ตอนนี้คือเลี้ยงลูกคือเบาสบายมากเลย
อืม
การตื่นรู้ปัญญาก็คือเราต้องไว้ใจตัวเขา เพราะเขาก็คือเป็นพลังอันยิ่งใหญ่เหมือนกันกับเรา
ใช่
เขากับเราเท่าเทียมกันค่ะ อย่าไปมองว่าลูกกับเราคนละชั้นกันนะคะ อย่าไปมองว่าเราคือแม่เขาเป็นลูกใช่ใช่
รู้ดีกว่าเก่งกว่าเธอต้องฟังฉัน
ใช่ค่ะเราต้องเราต้องฟังเขา
แพงมาก
เราต้องเชื่อในตัวเขา
อืม
แล้วมันจะดีหมดเลย อ่า
นี่เขาเปลี่ยนที่ตัวเขาเองนะเขาไม่ได้เปลี่ยนที่ลูกนะข้อนี้แพงมากเลยนะ
เปลี่ยนที่ตัว ใช่ ใช่ค่ะ เปลี่ยนที่ตัวพี่พรทิพย์เองเลยพอพี่พรทิพย์มาตื่นรู้ปัญญา พี่พรทิพย์ก็จะรู้แล้วว่า หน้าที่ของเราคือทำอะไร หน้าที่ของแม่ต้องทำอะไร
อืม
หน้าที่ของแม่คือชื่นชมลูก หน้าที่ของแม่คือพูดความจริงให้ลูกฟังอย่างเดียวคือ ลูกฉันเก่ง ลูกฉันฉลาด
อืม
ลูกฉันแข็งแรง
อืม
ลูกฉันจีเนียสลูกฉันทำได้ทุกอย่าง
อืม อืม
นี่เลยค่ะ แค่นี้เลย หน้าที่แม่พูดแต่สิ่งดีๆให้ลูกเราอยากให้ลูกเป็นแบบไหนพูดคำนั้นค่ะ
ใช่แล้ว จำไว้นะนี่วาจามันประกาศสิทธิ์นะและโดยเฉพาะคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นี่ลูกคุณเนี่ยฟังคุณพ่อคุณแม่ชัดเจนที่สุดเลย
ใช่ค่ะ จริงค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นเสียงที่เขาโหยหามาทั้งชีวิตเนาะไม่มีใครบอกเขาอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้พี่พรทิพย์ confirm เพราะว่า
อืม
อดีต อันนี้เราพูดเปรียบเทียบนะอดีตกับปัจจุบันนะคะ
อืม
อดีตที่พี่พรทิพย์ไม่ตื่นรู้ปัญญา ลูกชายคนโตของพี่พรทิพย์เขาเรียนหนังสือเก่ง แต่เขาไม่เบา เพราะว่าแม่เหมือนแม่ไปกดดันเขาเพราะว่าแม่ไม่ตื่นรู้ปัญญา
อืม แม่ไม่เชื่อไง
แม่ไม่เชื่อแต่พอแม่มาตื่นรู้ปัญญาคนโตนะคะ
เออ
คือเราไม่เคยไป อันนี้เขาเลยเราแค่มีหน้าที่ว่าหนูทำได้ลูกหนูเก่ง เอาเท่าที่หนูทำได้หนูเก่งอยู่แล้วหนูฉลาดอยู่แล้ว หนูทำดีที่สุดแล้วลูกหนูเก่งหนูเป็นคนที่ smart หนูเป็นคนที่หล่อมากๆหนูเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองหนูทำได้ทุกอย่างพอผลเรียนการเรียนเขาพุ่งเลยค่ะ
อืม พุ่งทะยานเลย
อันนี้คือจริงแล้วเขาไม่แล้วเราไม่ต้องเคยไปดูด้วยไม่ต้องไปตามด้วยค่ะเขารับผิดชอบชีวิตเขาเองได้เลยแล้วคนเล็กอะค่ะคนเล็กนี่คือเขามาตอนแม่แม่ตื่นรู้ปัญญาแล้วตอนนี้ก็คือ
อืม
เรามีหน้าที่อะไรหนูฉลาดหนูเก่งหนูจีเนียส เขาก็ได้อย่างนั้นเลยค่ะแล้วเราไม่ต้องไปตามดูเขาแล้วเราต้องเชื่อเขาด้วยค่ะอย่างอ่าเหมือนเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างก่อนที่พี่พรทิพย์จะมาเจอครูใช่ไหมคะก็จะมีการบ้านที่ต้องส่งครูหรือว่าสอบวันจันทร์พี่พรทิพย์ก็จะไปเอาหนังสือมาให้เขาดูว่าหนูจะต้องสอบสองเล่มนี้นะแล้วเขาคือคุณแม่ยังไม่ต้องเปิดหนังสือนะคะแต่เขาตอบคุณแม่แล้วค่ะน้องหกขวบ
อืม อืม
โอ้มามี easy คือเขาบอกง่ายมากอ่าเราเราก็นิดนึงเป็นคุณแม่ตื่นรู้วิทยาแต่ก็นิดนึงก็เปิดดูอ้าวเขาเขาได้หมดแล้วเราก็คือวางใจซอสเก็บเข้ากระเป๋าเลยค่ะ
อืม นี
แล้วคุณแม่ต้องมีหน้าที่ทำอะไรคะก็ไปฟังสัจธรรมลูกก็เล่นเกมแล้วเราก็มีความสุขต่างคน
่ อืม <laughs> ปล่อยให้ลูกเล่นเกมด้วยนะหลายคนก็ไม่วางใจข้อนี้ด้วยนะเข้าใจปะเนี่ย
ใช่ ใช่ต้องวางใจเขาเลยค่ะเพราะว่า
อืม
เอ่อไม่ต้องไป
มันไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยไง
ไม่เกี่ยวค่ะเราต้องเชื่อใจเขาเขาก็เป็นพลังอันยิ่งใหญ่เขาก็เป็นซอส
ใช
แต่เราแค่ทำหน้าที่เราเลยค่ะ
่
confirm มีหน้าที่ หนูเก่ง หนูยิ่งใหญ่
อืม
หนูเจริญ
และนี่เขาตื่นรู้จากอะไรเนี่ยคุณแม่
เนี่ยค่ะ ตื่นรู้
คือ ฟังให้ดีนะคือในอดีตเนี่ยแล้วอยู่ๆก็มาเป็นอนาคตที่สดใสแล้วก็อะไรนะลูกก็เชื่อฟังแล้วก็เขาเรียกจริงๆเขาเชื่อตัวเองอะเนาะแล้วก็เขาก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเลยไม่ถูกกดดันหรืออะไรก็ตามเนาะเพราะอะไรเขาเปลี่ยนแค่ตัวเขาคนเดียวก็คือเขาตื่นรู้ทำยังไงถึงจะตื่นรู้
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ตื่นรู้ อ่าพี่พรทิพย์ได้ตรงนี้มาจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะได้เอ่อไมดัสเลยค่ะบทแรกเลยค่ะสัมผัสไมดัส
อืม สัมผัสไมดัสนะคะสัมผัสไมดัส
สัมผัสไมดัสบทแรกเลยค่ะ
เออบทย่อยก็มีนะบทย่อยบทแรก
บทย่อยใช่ค่ะ อ่าบทแรกเลยค่ะถ้าเกิดไปเจอแล้วถ้าคุณทำตามที่ พูดพูดได้ไหมคะว่าบอกเกี่ยวกับใคร ไม่ได้
แล้วแต่เลย
อ๋อเหรอคะเอ่อโทมัสโทมัสอนิสัน
<laughs> เอดิสันใช่แล้วคือคือในคลาสเนี่ยครูให้ดูตัวอย่างเนาะ
เอเอดิสัน ใช่ค่ะ ใช่บทแรกใช่ค่ะ
ที่ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นไวรัลกันไปหมดแล้วเพราะว่าก่อนหน้านั้นนี่ไม่มีใครมาให้ข้อมูลพวกนี้เลยคุณเข้าใจข้อนี้ไหมแล้วตอนนั้นก็คือเป็นต้นยุคมากแล้วก็ครูก็ให้เรื่องนี้ไปแล้วก็นี่แหละคือวิธีเดียวแบบที่เขาไปสอนลูก
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วพี่พี่พรทิพย์ก็เอามาเลยค่ะเพราะว่าโทมัสเอดิสันถ้าใครเข้าไปฟังแล้ว ทำไมเขาถึงสร้างหลอดไฟได้
ใช่แล้ว
เพราะว่าแม่ของเขาเป็นคนบอกเขาเองว่า you genius you clever you ฉลาด
ใช่ ถูกต้อง
you ทำได้ทุกอย่าง จากเด็กที่ ถ้าเป็นทางแพทย์เขาไม่ไม่เต็ม
อืม ถูกต้องนี่แพงมากนะข้อนี้ใครอยากรู้ลึกก็ไปฟังเองในสัมผัสไมดัสนะบทย่อย
ใช่ ใช่ แต่มันก็อยู่ที่คุณจะเลือกด้วยนะคะว่าคุณจะทำตามซอสไหมคุณจะทำตามเพราะว่าถ้าคุณคุณอยาก
ถูกต้อง ใช่ เปลี่ยนไปทุกอย่างแล้วนะ
ใช่ค่ะถ้าคุณอยากให้ลูกคุณเป็นแบบไหน ถ้าคุณไว้ใจซอสแบบไหน นั่นแหละค่ะคุณเลือกเอาเลยค่ะเพราะว่าพี่พรทิพย์เลือกแล้ว
ใช่แล้ว
ว่า ให้เขายิ่งใหญ่ในตัวของเขาเองค่ะ
อืมเห็นไหมจริงๆแล้วเนี่ยเขามาจากการที่เขาเกิดปัญญาเขาถึงคิดแบบนี้เขาพูดแบบนี้ได้เข้าใจไหมนี่แหละต้นตอก็คือตัวคุณเอง
เนาะทุกคน ใช่ใช่ ก็คือคือความรัก
ถูกต้อง
แล้วนี่ก็คือความรัก
เออ <laughs> อันนี้เขาก็เป็นคุณแม่ที่ส่องสว่างไพศาลเนาะแล้วลูก
ใช่ค่ะ
แล้วเจอเอ่อพรทิพย์ลูกก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นตัวอย่างให้กับคนที่เขาเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือมีครอบครัวหรืออะไรก็ตามเนาะถ้าคุณไม่รู้จะแก้ยังไงนะทำตามพรทิพย์ก็คือไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทำแค่หน้าที่เราค่ะ
ไปทบทวนใช่ไปตื่นรู้แต่ทำเนี่ยไปฟังสัมผัสในร้านบทย่อยกันก็ได้บทแรกนะแพงมาก
ใช่ค่ะแล้วก็ ใช่ ไว้วางใจซอสแล้วก็ทำแค่หน้าที่เราเลยค่ะหน้าที่แม่ต้องทำอะไรถ้าคนเป็นแม่จะรู้ดีค่ะ
ถูกต้อง
อยากเห็นลูกเป็นแบบไหนพูดออกไปเลยค่ะ
ใช่แล้ว
พูดออกไปเลยกล้าพูดค่ะเหมือนที่กล้า บอก
ลองไปทำดูก่อนนะจะได้รู้เลยผลลัพธ์เป็นยังไงนะและถ้าคุณเข้าใจข้อนี้แล้วนะก็นำตัวเองมาตื่นรู้ใจธรรมซะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่เป็นแล้วเป็นคุณแม่ที่เบาแล้วแล้วแล้วพี่พรทิพย์มาที่นี่ก็คือน้องอยู่กันเองแล้วพี่พรทิพย์ก็ไว้วางใจซอส
ใช่แล้ว นี่เขามาเรียนรอบสดกดอากายทองคำนะตื่นเต้นไหมตื่นเต้น ชอบไหมชอบไหม
จ้า
ยังไม่ได้สอนเลย เห็นไหม
ใช่ค่ะได้ค่ะ
เออนี่อยากรู้ว่าทำไมเขาถึงมาอ่ะกายทองคำแล้ว
อยากรู้ว่าทำไมอยากรู้ว่าทำไมถึงมาจริงๆแล้วอ่ะพี่พรทิพย์อยากมาเจอครูด้วยค่ะอยากมาเจอครูแล้ว
อืม นี่เขาลงสัมผัสไม่ได้แล้วก็เงินอยู่ๆก็เสกมาได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้องฟังใช่ค่ะแต่ว่าสัมผัสไม่ได้ถ้าอยากเบิกจิตเบิกขุมทรัพย์อะต้องฟังให้จบจบจบคอร์สเถอะค่ะ
อืม จบคอร์สเลยเป็นทั้งคลาสเลยถูกต้อง
จบคอร์สเถอะมันมันจะได้พุ่งอะค่ะ
ใช่
มันจะได้พุ่งเพราะว่าฟังทีละบทมันจะคล้ายๆพลังมันยังไม่พอค่ะมันยังไม่เต็มอันนี้พี่พรทิพย์ขอเพราะว่าสามหมื่นกว่าบาทแลกกับเงินล้านที่พี่พรทิพย์ได้
ถูกต้อง อืม วู้
คุ้มค่ะเพราะว่าสาม
yes ใช่แล้ววันนี้ให้โปรวันสุดท้ายนะสำหรับเต็มบทนะสามหมื่น
อันนี้ confirm ค่ะ
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าภายในเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้นนะ
เพราะว่า ไว้เอ่อไม่ได้ก็คือการวางเอ่อวางใจในเงินที่จะมา
ใช่แล้วและนี่เขาก็คือเสกเงินมาได้เนี่ยเกือบสองแสนนะเนี่ยเข้าใจไหมเนี่ยเนี่ยมารอบสดกัน
วางใจในซอ ใช่